จ๊ะเอ๋ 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 สวัสดีค่ะ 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 อม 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 จ๊ะเอ๋ บ่อม บ่ บ่ บ่เอา จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะก่อนยัง สวัสดีค่ะก่อนยัง สวัสดีค่ะก่อน ไม่อมนะ นี่ไม่อมนะ ไม่อมนะ นี่ก็เป็นแบบนี้แหละ เออ อ่ะ จ้ะ โอ้โห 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 จะสะบัดแรง สะบัดแรง เห็นพี่น้อง เพิ่นเห็นละ โอ้ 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไม่เอา เอาซะแม่เอาให้ซะ เอาซะ เอา เอา เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นม้วนมัดมือเพิ่น เดี๋ยวก็หายลูก เดี๋ยวก็หาย ศูนย์ละ ศูนย์อะไร ศูนย์แล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย ศูนย์ให้แม่ แม่ก็บ่ได้นอนสองมื้อแล้ว เอาศูนย์โลดให้มันป่วยไปเลย สิได้น็อกพร้อมกัน <laughs> ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคน ไข้ก็ลดแล้ว ไข้ลดแล้ว หมอก็ให้ยาลดไข้มา กินข้าว กินนม ตั้งแต่เช้ามานี่ก็กินนมหมดขวดหนึ่งแล้ว นมก็จะเปลี่ยนเป็นนมคุณหมอก่อน อะไรลูก นมก็จะเปลี่ยนเป็นนมคุณหมอก่อนนะคะ โอเค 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 แม่ไหม อะไรไป ย่านเฮ็ดหยังลูกเอ้ย
มาสองคนแม่ลูกเหรอ คนแม่ มาสองคนนี้ก็จะมีคนมาเฝ้าด้วยไหม
มีพ่อเขาแล้วก็พี่เขา จ้ะ เขาไปซื้อกับข้าวกัน
อ๋อ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สิไปไสบัดนี้ สิไปไสบัดนี้ ไม่ใช่ไหม
ไปไหนลูก ไปไหน
มีแต่หงุดหงิดตลอดเวลา หงุดหงิดตลอดเวลา ก็จะดึง มือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มือที่เจาะเกลือ มาน้อยจ้า มาน้อยจ้า หมอเพิ่นก็บอกว่าซอมเบิ่งอาการมื้อนี้พี่น้อง ถ้าอาการเพิ่นยังมีไข้อยู่ ขึ้นๆ ลงๆ ก็ต้องนอนอีก ถ้าอาการเพิ่นดี ถ้าบ่มีไข้เลยก็อาจจะได้กลับบ้านนะคะ แต่ว่าเอาให้สนิทเลย มนก็เลยบอกหมอว่า เอาให้หายขาดเลยค่ะคุณหมอ เพิ่นก็เป็นห่วงค่าใช้จ่ายแหละพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกแบบนั้น อันใดแบบพอมันบรรเทาได้ก็ไปรักษาเอาอยู่บ้าน ก็ว่าจั่งซี้ เพิ่นเป็นห่วงค่าใช้จ่าย เพราะว่าเฮาอยู่โรงพยาบาลเอกชนมันต้องเสียหลายอยู่แล้วพี่น้อง มันก็เลยบอกบ่เป็นหยังค่ะ ก็เลยเอาตามอยากให้ เพราะว่าถ้าไปอยู่กับมนกะ เฮาก็บ่แม่นหมอเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้แต่นั่งเบิ่งดูแลแค่นั้นแหละ อันนี้เป็นหยังมาเฮาก็ยังเอิ้นเพิ่นมาเบิ่งให้ คอยเช็คให้ตลอดเวลา ค่าใช้จ่ายแพงก็ซ่างมันพี่น้อง ลูกผู้เดียว ก็สิเบิดหลายหมื่นอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นโรงพยาบาลเอกชน เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดประกันสุขภาพเด็กก่อน เพราะว่าบอกให้พ่อเพิ่นเฮ็ดอยู่ พ่อเพิ่นบอกว่า เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มีแต่เดี๋ยวพี่น้อง บัดนี้บ่ได้แล้วต้องเฮ็ด เด็กน้อยป่วย หมอเพิ่นก็บอกว่าต้องทำประกันให้ลูกนะ เวลาเราเข้าโรงพยาบาล เราก็จะได้เข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลเอกชนเขาก็จะดูแลเราดีหน่อยทุกคน มานา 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 ไหนลุกขึ้นสิ บัดนี้ลุกได้เด้อ ลุกได้เด้อ ไหนลุกสิ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่ะ ใจเย็นๆ มาแม่พยุงขึ้นมา มาแม่ยกขึ้นให้ เออ สิไปไสนะ สิไปไส สิไปไส เพิ่นเด้ ขาพี่น้อง มึงพี่น้องเพิ่นลงมาแล้วได้บาดนี้ อย่าสปีนได้ลูกเอ้ย เป็นช่วงเลยเด้จ้ะ เป็นช่วงแล้ว จะเอ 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 อย่าสิย่างไวเด้อ ย่างไวเด้อ อย่าสิย่างไวเด้อ เถินพี่น้อง อะไร เดี๋ยวจะเปลี่ยนมานอน เดี๋ยวจะเปลี่ยนมานอนเตียงนี้ เออ ได้อะ เอาไหม เอาไหม เอาไหมคะ โอ้ย เอาไหมคะ โอ้ no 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 โอ้ย อย่าย่างไว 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 เดี๋ยวแม่ลากตาม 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 No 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 แม่ลากตามแล้วนะ เพิ่นย่างไงพี่น้อง ก็อยากย่าง นั่ง สงสัยนั่งในเตียงไร คือสิเมื่อยคัก เพื่อน เพื่อน อันนี้ก็จะเป็นนม อันนี้จะเป็นนมของคุณหมอนะคะ สำหรับเด็กที่แบบถ่ายไม่ปกติ เดินสิ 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 แม่เข็นไปด้วย จะเอ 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 อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ อุ้ย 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 ไม่ได้ จับก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ อาการเพิ่น อาการช่วงตอนนี้ก็จะ 11 โมงค่ะ 10 โมง 11 โมง อาการก็ดีขึ้น เริ่มแข็งแรง นมก็จะเป็นนมตัวนี้นะคะ กินของคุณหมอก่อน หมดตัวนี้ก่อนแล้วค่อยกินของเรา นี่ก็เครื่อง ทำอะไร
มื้อนี้มาเบิ่งอันคนน้อยกินยา <laughs> ยากบ่ยากพี่น้องเบิ่งเอาโลดบัดนี้
ปากนะคะลูกนะ เดี๋ยวนะ นอนลง นอนลงก่อน นอนลงก่อน
สิได้กินบ่บัดนี้เอา
วันนี้เราก็จะได้กลับบ้านแล้วไง อ้าว
นั่น เห็นบ่พี่น้อง แม่
อีกนิดนึง
อันนั้นกินยาอีหยังแม่ ยาลดไข้เนาะ
ยาฆ่าเชื้อ
ยาฆ่าเชื้อเด้อพี่น้องอันนั้น แต่ว่าไข้เป็นยังไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อ ยาอะไรไม่รู้ ยาก่อนอาหาร
โอ้ ยาก่อนอาหารพี่น้อง
ฆ่าเชื้อเขาใส่ไอ้นี่
เออ ขอโทษเด้อพี่น้อง คันได้ช่วยหน้าจักคนเด้อ <laughs> แต่เศร้าอยู่ เอา มึงเยี่ยเพิ่นก็เอา เอา ปั๊บ เอา
อ้าปาก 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 อ้าโต
โอ้ <laughs> เป็นจั่งใด เก่งไง แต่ว่าคันหมอให้กินนี่ฝันเอาโลดเด้อพี่น้อง หมอให้กินนี่บ่กินเลย
หมอก็ซักเขาแล้ว
เห็นหมอก็ซักแล้วว่าเขาจำได้มื้อแทงเข็มเขานะ
แม่นไผก็แล้วแต่ใส่ชุดขาวนี่ เห็นชุดขาวนี่บ่ได้เลยติลูก ต้องรอเอาผ้าห่มจิกหัวเลยติ มันได้ยิ้มเห็นบ่
<laughs>
หายแล้วนะคะ
กินยาแล้ว
ไม่มีไข้เลย
ครับผม ไม่มีไข้แล้ว
ทั้งคืนไม่มีไข้เลย
วันนี้คุณหมอบอกว่าดูอาการ ถ้ายังไงก็น่าจะได้ออกเนาะวันนี้เนาะ
จะออกวันนี้แหละ
ครับผม เพราะว่า
ไม่มีไข้
ถ้าพูดตรงๆ ออกไม่ออกก็อยากออกครับพี่น้อง เพราะว่าค่าใช้จ่ายแรงมาก
ถ้าลูกไข้ก็ต้องอยู่ แต่ว่า
แต่ว่าถ้าลูกไข้ก็ต้อง เอามาเบิ่งกับข้าวเพิ่นเอามาให้เมื่อกี้นี่ครับ มีอีหยังเนาะ แอนแอนแอน ปั๊บ โอ้ ขนมปังพี่น้อง โอ้ บ่แม่น ขนมนี่ อันที่เฮาซื้อนำเซเว่นเด้อนี่ แม่นบ่น้อย เนาะ แล้วก็มีนมให้พี่น้อง นมอะไรเขาให้กินนมดีน่า จำไว้นะแม่ นมอันนี้กินได้ อันนี้คือคุณหมอเขาวิเคราะห์มาแล้ว
ไม่ กินได้แล้ว
อันนี้คืออะไร โอ้โห ช้อนก็ใส่ถุงมาอย่างดีเลยพี่น้อง มาเบิ่งอาหารหลักเข้ามาเนี่ย เมื่อกี้อาหารเสริมมาซื้อ อาหารอันนั้นซื้อ แม่นต้มปลาไหลบ่นี่มา ปั๊บ อื้อหือ <laughs> ไม่หยังแม่นเขาเอิ้นก๋วยจั๊บ ก๋วยต้ม ข้าวโจ๊ก คือไม่หยังนี่ โอ้ย ว่าเผ็ดเหมือนข้าวต้มมันว่านี่เขาเอิ้น
ข้าวต้ม
โอ้ ข้าวโจ๊ก แต่แซ่บอยู่พี่น้อง จักพ่อหรือลูกสิกินแล้วบัดนี้ ปั๊บ โอเค